ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ เอาให้ชัด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอาให้ชัดกับผมอาร์ตเอกรัตน์ ตะเคียนุชครับเราพบกันแบบนี้แหละครับจันทร์ถึงพฤหัสบดีหลังละครช่องวันผมเพิ่งกลับมาจากที่โรงงานย่านกิ่งแก้วไม่กี่ชั่วโมงนะครับปรากฏว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา มันมีเหตุไฟมันปะทุขึ้นมาอีกรอบนึงเห็นควันไฟแบบนี้ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนจะคุมเพลิงได้อีกรอบนึงแล้วเริ่มสำรวจความเสียหายแต่เดี๋ยวพาไปดูว่าทั้งหมดเนี่ยมันหนักขนาดไหนในช่วงระยะเวลาที่ผ่านไปอีกหนึ่งวันนี้นะครับรวมถึงผมจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกวันนี้ลงพื้นที่ไปทำข่าวจะย้อนไปดูสัญญาณบอกเหตุครับเหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยที่บ้านหลังนี้ เขาบอกว่า2 ปีแล้วที่ได้กลิ่นไอ้เจ้าสารเนี่ยที่มันระเบิดตู้มขึ้นมาเนี่ย มันเป็นสัญญาณบอกเหตุครั้งสำคัญที่สุดแล้วเกิดขึ้นจนได้เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวพาไปวิเคราะห์เบื้องลึกเบื้องหลังเรื่องนี้ให้ฟังกันอย่าพลาดนะครับ ส่วนยังไม่ทันจะได้หายตกใจดีเลยครับในพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังที่เห็นนี่แหละครับช่วงเย็นที่ผ่านมาผมขับรถกลับมาเนี่ยปรากฏเห็นข้างๆเนี่ยไกลสัก10 กิโลเมตรได้ห่างจากจุดแรกประมาณสัก20 โล เกิดขึ้นกับโรงงานผลิตน้ำหอมนะครับล่าสุดท่านผู้ว่าอัศวินลงพื้นที่ไปเดี๋ยวก็ติดความเคลื่อนไหวกับสถานการณ์ล่าสุดในช่วงเย็นนี้ด้วยรวมถึงช่วงค่ำ ขณะเดียวกันนะครับวันนี้เรื่องใหญ่ทำให้ท่านนายกนั้นก็เปิดเผยผ่านโฆษกประจำตัวนายกรัฐมนตรีนะครับโฆษกรัฐบาลบอกว่าเตรียมจะจัดทำบุญใหญ่ทั่วประเทศหลังจากเกิดเหตุไม่ค่อยดีหลายครั้งหลายคราด้วยกันขณะที่ครม.วันนี้เคาะแล้วครับวัคซีนไฟเซอร์ซิโนแวคก็เคาะ หลายแบรนด์ด้วยกันเดี๋ยวเล่าความคืบหน้าให้ ส่วนคุณหมอวันนี้คุณหมออุดมคชินทร์ออกมาเตือนแล้วครับ อาจจะต้องทำใจไม่กี่วันนับจากนี้สายพันธุ์เดลต้าหรือว่าสายพันธุ์อินเดียมันมาแน่และมันจะกลายเป็นสายพันธุ์หลักเสียด้วยซ้ำ ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานี่เองนะครับผมได้ขับรถกลับมาจากโรงงานแห่งแรกย่านกิ่งแก้วพอกลับมากลางทางเห็นว่าควันไฟมันเกิดขึ้นแล้วจังหวะนั้นนี่ครับเป็นพื้นที่ของนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังครับ เป็นโรงงานของบริษัท Floral Manufacturing Group ผลิตพวกแชมพูสบู่เจลอาบน้ำ โลชั่นทาผิวเนี่ยแหละครับ อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมอยู่ที่โซน 3 คือจุดเกิดเหตุที่คุณผู้ชมเห็นมันเป็นโกดังเก็บสินค้า อาคารข้างเคียงเนี่ยนะครับเป็นโรงงานประกอบกิจการที่ใช้สารเคมีเป็นวัตถุดิบ จังหวะเกิดเหตุมันเริ่มมีกลุ่มควันพวยพุ่งสู่ท้องฟ้าอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ ผมเนี่ยสังเกตเห็นสักประมาณสักเกือบ6 โมงได้นะมันเริ่มมีควันแล้ว แล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะด้วย ในโกดังมันมีการบรรจุถังเครื่องสำอางนะครับ แล้วก็มีส่วนประกอบของสารเคมีอยู่หลายชนิดด้วยกันคือเขาอยู่ในนิคมนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ทีนี้หนึ่งในสารที่เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีครับแอลกอฮอล์ มีอยู่ประมาณกว่า 30,000 ลิตรด้วยกันต้องใช้โฟมในการดับเหมือนจุดแรกเลย ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการควบคุมเพลิงนะครับ ก็มีรายงานเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาคือคุณผู้ชมสังเกตโครงสร้างมันนะมันเริ่มมีรอยปรุเห็นไหมมีรอยแตกระแหงแบบนี้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยรายงานว่าโครงสร้างอาคารหลักเริ่มมีการทรุดตัวเมื่อช่วงหัวค่ำ แล้วก็ถล่มมาเป็นบางส่วนนะครับ เมื่อสักช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับ ท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากทมลงพื้นที่นะครับ ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเราบอกว่า ไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเริ่มจะควบคุมเพลิงไว้ได้เรียบร้อย ไม่มีใครได้รับอันตรายบาดเจ็บสาหัสนะครับ แต่คืนนี้เนี่ยยังต้องอยู่ต่อนั่นแหละคือฉีดน้ำเลี้ยงอย่างที่เห็นเนี่ย ให้กู้ภัยเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ ส่วนเรื่องความกังวลเรื่องโครงสร้างของตัวอาคารนี่นะครับท่านผู้ว่าบอกว่า ข้างในเนี่ยถือว่ามีความเสียหายนะแต่ตัวอาคารด้านบนยังอยู่ในสภาพดี สิ่งที่ต้องทำพรุ่งนี้เนี่ยคือส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาหาสาเหตุครั้งสำคัญนี้ครับ
ด้านในเนี่ยไฟดับหมดแล้วขณะนี้เนี่ยเหลือเฉพาะกลุ่มควันเล็กน้อยเท่านั้นไม่มีอันตรายอะไรแล้วนะครับ ถังนี้นี่มันเป็นถังพลาสติกเนี่ยเคลื่อนย้ายมันก็ลำบากเดี๋ยวกลัวมันแตกมันอะไร
แม้ว่าถ้ามันมีการรั่วไหลอะไรออกมา
ไม่มีปัญหาเพราะว่า
มีอะไรน่าห่วง
นักเคมีเขาดูแล้ว
มีอะไรน่าห่วงไหมครับ
ไม่มีฮะไม่มีอะไรนะไม่มีควันไม่ได้นิดเดียวถึงจะกลับได้ แต่ยังไงคืนนี้ก็ไม่กลับต้องนอนเฝ้าเลย
เรื่องของโครงสร้างอาคารอะไรมีอะไรน่าวิตกไหมครับสำหรับการมันจะลั่นหรือมันถล่ม
ข้างในนี่ไม่มีแล้วมันพังหมดแล้ว เหลือแต่พอข้างหน้าเนี่ยที่มันเป็นโครงสองชั้นเขาบอกว่ามันแข็งแรงทนทาน แล้วก็ไม่มีอะไรอยู่ข้างบนแล้ว
นี่ครับตอนนี้ฉีดน้ำเลี้ยงอยู่นะผมพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูนิดหนึ่งคือเส้นทางดูนะครับดูนะครับซ้ายล่างเนี่ยคือจุดแรกเห็นไหมหมิงตี้เคมีคอลจำกัด ล่าสุดเคยเริ่มควบคุมเพลิงเอาไว้ได้แล้วหลังจากที่มีการปะทุขึ้นมารอบล่าสุดเมื่อเย็น ตัวจากหมิงตี้เคมีคอลเนี่ยนะครับเขาพุ่งตรงไปที่บริษัท Floral Manufacturing Group ประมาณสัก21 กิโลเมตรเศษได้มันพุ่งตรงไปแบบนี้เลยนะครับของบริษัทด้านบนเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่ของ เขตลาดกระบังอยู่ในเขตลาดกระบังนะอันนี้ก็ห่างกันคือใครขับรถผ่านไปใครที่ไปทำข่าวเพื่อผู้สื่อข่าวเห็นหมดแล้วครับมันเห็นควันลอยจาก2จุดเนี่ยเห็นทั้งพร้อมกันเลย อยู่ไม่ไกลกันมากนักมันพอเห็นด้วยทีนี้ตัดกลับไปที่ย้อนกลับไปที่เหตุการณ์แรกตัวของโรงงานที่ย่านกิ่งแก้วที่มีการปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย สักช่วงตอนสัก5 โมงนะครับผมได้อยู่ใกล้ๆตรงนั้นด้วย มันเกิดปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาวอกันหากันบอกว่ามันเริ่มปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งผมอยู่ห่างไปสักเกือบกิโลได้นะครับไม่ใกล้ไม่ไกลสักเท่าไหร่ ปรากฏพอมันปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาก็ต้องกลับเข้าไปเพื่อที่จะฉีดน้ำเลี้ยงเอาไว้ ไอ้ปัญหาสำคัญเนี่ยมันคือฝนที่มันตกลงมาด้วย มันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงมากพอสมควร คำถามก็คือว่าณวินาทีนี้เนี่ยที่บริษัทโรงงานแห่งแรกที่ย่านกิ่งแก้วคืบหน้าล่าสุดควบคุมเพลิงได้แล้วหรือยังจุดไหนเสียหายอย่างไรนะครับ ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดสดเข้ามากับคุณกิ๊กนรพรพจเมียนนะครับปักหลักอยู่ที่นั่นคุณกิ๊กนรพรเชิญครับ เชิญครับ
ค่ะคุณเอกรัฐค่ะสถานการณ์ล่าสุดที่โรงงานที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ภายในซอยกิ่งแก้ว 21 ขณะนี้ ช่วงค่ำตอนนี้จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงมีการเดินเข้าออกกันอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อประเมินสถานการณ์ตลอดทุกชั่วโมงของค่ำคืนวันนี้ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมามีการใช้โดรนบินขึ้นเพื่อสำรวจพื้นที่อุณหภูมินะคะ ว่าจุดไหนยังมีความร้อนอยู่ภายในทั่วของโรงงานแห่งนี้ค่ะรวมไปถึงขณะนี้นะคะ ก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ standby ทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมไปถึงปภ.กว่า 10 คนนะคะ ที่จะต้องอยู่เพื่อที่จะ standby หากมีเหตุไฟปะทุขึ้นมาอีกครั้ง ขณะที่นายประพินวิทย์ละอองแก้วหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการ เปิดเผยนะคะว่าสาเหตุที่ไฟเกิดการปะทุขึ้นมาอีกครั้ง เพราะเกิดจากของเหลวที่ฉีดปกคลุมถังสารเคมีไว้เกิดการระเหยค่ะ เนื่องจากความร้อนในช่วงกลางวันที่สะสมทำให้ชั้นโฟมที่เจ้าหน้าที่พยายามฉีดคลุมไว้ เริ่มบางและมีรอยแตกจนเกิดการปะทุในที่สุดเมื่อเวลา 5 โมงนะคะ ทั้งนี้ยอมรับว่าจุดที่เกิดเหตุเป็นจุดเดียวกันกับที่มีปัญหาเมื่อวานนี้ค่ะ
มันก็เกิด รอยร้าวของแผ่นโฟมซึ่งบางลงและเกิดการปะทุเกิดขึ้นนะครับก็
สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้
นะครับครับก็อย่างที่เราเห็นเนี่ยครับก็ตอนนี้ก็คือเรียกว่าควบคุมได้แต่ว่า อนาคตพรุ่งนี้หรืออะไรเงี้ยถ้าเราไม่แก้ไขปรับปรุง ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานหรืออะไรก็อาจจะเกิดขึ้นซ้ำได้อีก
พร้อมกล่าวต่อนะคะว่าในพื้นที่ทั้งหมดของโรงงานมีการดูแลรักษาระดับพื้นที่เท่าเดิม ไม่มีการลดระดับลงแต่อย่างใด และเจ้าหน้าที่ยังคงมีการฉีดน้ำหล่อเลี้ยงอยู่เสมอ ส่วนฝนที่ตกลงมาคาดว่าจะเป็นผลดีที่จะไม่ทำให้อุณหภูมิของต้นเพลิงปะทุขึ้นมาอีกครั้งค่ะ ขณะเดียวกันนะคะยังยอมรับว่ากำลังของเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและอาสาเริ่มมีการอ่อนล้าทำให้ต้องระดมสรรพกำลังมากขึ้นหลังจากนี้จะมีการประชุมเพื่อที่จะปรับแผนแล้วก็ประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งต้องจับตาดูสถานการณ์กันต่อค่ะ และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นช่วงค่ำขณะนี้นะคะ ดิฉันนรพร พจน์จำเนียนรายงานสดจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ขอบคุณน้องกิ๊กนรพรด้วยนะครับขอบคุณ AIS 5G ด้วยน้องกิ๊กดูแลตัวเองด้วยปักหลักอยู่ที่นั่นกับน้องดุ๊ก2คนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวตามคืบหน้ากันต่อเพราะว่าเขาต้องประเมินสถานการณ์อีกรอบหนึ่งวันพรุ่งนี้เขายังไม่อยากให้ผู้คนประชาชนกลับเข้าบ้านไปคำถามก็คือว่า ทั้งหมดแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีข้อสงสัยเยอะมากนะครับอยากให้ดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะความบังเอิญหรือมันเกิดขึ้นเพราะมีสัญญาณอะไรบ่งบอกเหตุมาก่อนหน้านี้นานแล้วหรือไม่ผมลงพื้นที่ไปจุดนี้แล้วเอาให้ชัดกันครับ คุณผู้ชมปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าคำถามตามมาเยอะแยะมากมายนะครับทั้งเรื่องของสารเคมีต่างๆทั้งเรื่องของสถานที่อยู่จุดที่ตั้งผังเมืองหรือกระทั่งแผนที่ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโรงงานเรื่องของวัสดุก่อสร้างเรื่องของทางวิศวกรรมต่างๆเต็มไปหมดนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมดูก่อนวันนี้ช่วงบ่ายผมลงพื้นที่ไปอีกรอบหนึ่งไปดูพื้นที่รอบด้าน แล้วอย่างที่เห็นเนี่ยนี่คือความเสียหายครับนี่คือความเสียหายเนี่ย หมู่บ้านแห่งนี้ขออนุญาตคืออยู่ใกล้ๆนะครับขออยู่ใกล้ๆกัน รั้วชิดกันระดับ100 เมตรคือพูดง่ายๆคือมองข้ามไปฝั่งตรงใกล้ๆตรงนี้ก็เห็นเลยแหละครับแค่นั้นเอง คุณผู้ชมลองดูสภาพความเสียหายกับแรงระเบิดเมื่อตอนตี 3:30 ตุ้มขึ้นมาแบบนี้ แทบจะไม่เหลือโครงสร้างด้านนอกยังสมบูรณ์แข็งแรงอยู่แต่ข้างในนะครับเศษกระจกราวเหล็ก พวกที่เป็นเก้าอี้ของตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ต่างๆพังกระจุยกระจายทั้งหมดโดยเฉพาะในซอยที่อยู่ติดกันกับทางรั้วของโรงงานเห็นไหมครับนี่ครับภาพรวมเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยทั้งแถบเลยนะฮะทุกๆหมู่บ้าน ส่วนภาพนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นตรงที่ว่าผมไปตามหาพี่ที่เป็นแหล่งข่าวเป็นเจ้าของบ้านท่านนี้ คือจริงๆเนี่ยเขาก็ติดป้ายนี้ บอกว่าขายทิ้งพร้อมกับกลิ่นเห็นไหมครับราคาไม่แพง หลายคนเห็นแล้วคงสงสัยว่าทำไมล่ะคนคนหนึ่งที่ซื้อบ้านมาในราคาก็ไม่ใช่หลักแสนหลักหลายล้านเนี่ย วันดีคืนดีทำไมถึงอยากขายแล้วมันมีอะไรเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ ปรากฏว่าป้ายนี้มันมีที่มาครับ มีพี่ท่านหนึ่งที่เป็นชาวบ้านเขาเปิดใจกับผมให้ฟังบอกว่า ย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีก่อนนะครับ2 ปีแล้วนะครับ ตอนปลายปี61แกเข้ามาสำรวจพื้นที่อยู่อาศัยแกเป็นคนเชียงใหม่ มาจากเชียงใหม่นะครับเป็นเชฟแบบนี้แล้วมาทำงานแถวๆนี้ พอเข้าสู่ปี62เนี่ยแกก็เริ่มเข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ใกล้ๆตรงนี้นี่แหละ ช่วงปีแรกสถานการณ์ยังคงปกติดีครับอยู่ไปก็โอเคและบรรยากาศก็ดีอยู่ใกล้สุวรรณภูมิอากาศค่อนข้างใช้ได้เลยแหละครับสบายๆแบบนี้ ปรากฏว่าเวลาผ่านพ้นไปไม่กี่เดือนมันเริ่มมีความผิดปกติเกิดขึ้น เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติตั้งแต่ช่วงประมาณสักปี 62 ต้นปีประมาณไตรมาสแรกไตรมาส 2 แบบนี้เริ่มสังเกตเห็นแล้วนะครับทีนี้หลังจากนั้นปรากฏว่า พอสังเกตเห็นคนเดียวเนี่ย ก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้าน ไปสอบถามเพื่อนบ้านว่าเฮ้ยนาย มันได้กลิ่นเหมือนกันไหมหรือมันมีอะไรผิดปกติเหมือนกันหรือเปล่า2 ปีที่ผ่านมา2 ปีนะครับปี63ปี64พี่คนนี้ที่เป็นเชฟเนี่ยแกไปรวมตัวกับเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านเห็นตรงกันว่ามันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแล้วก็ร้องไปยังหน่วยงานในท้องที่ทั้งหมดเลยย้ำว่าร้องไปทั้งหมดแล้วนะครับร้องไปที่จังหวัด ร้องไปที่อุตสาหกรรมจังหวัดควบคุมมลพิษในพื้นที่ไปทั้งหมดเลยครับ ปรากฏว่าเขาบอกว่า มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยมีที่มาของป้ายแปะประกาศเมื่อสักครู่ครับที่บอกว่าขายบ้านพร้อมกลิ่นและเป็นบ้านพร้อมกลิ่นที่ราคาถูกแบบนี้เหมือนกับประชดด้วยและก็อยากจะขายซะแล้วออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ สุดท้ายกลายเป็นว่าพอเห็นป้ายเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ พี่ก็เล่าให้ฟังบอกว่ามีหน่วยงานหนึ่งเนี่ยส่งหนังสือราชการกลับมา ส่งหนังสือราชการกลับมาบอกว่าทั้งหมดเนี่ย มันผ่านกระบวนการการตรวจสอบหมดแล้วตรวจสอบหมดแล้ว และก็ส่งมาไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุเสียด้วยซ้ำ วันนี้ผมลงพื้นที่ไปคุยกับพี่ท่านนี้มาไปหาคำตอบมาว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในระดับวันสองวันใช่ไหม จุดหนึ่งเนี่ยผมลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านแห่งนี้หนีตายด้วยกันนะครับเพราะตอนนั้นเจ้าหน้าที่วอมาแจ้งว่า ไฟฝั่งตรงข้ามกับโรงงานกับหมู่บ้านเนี่ยมันเกิดปะทุขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง อยากให้ฟังดูว่าพี่เขาเปิดใจเอาไว้ถึงสัญญาณบอกเหตุบางอย่างในระดับ2 ปีที่ผ่านมาว่ามันคืออะไรและมันเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ครั้งนี้หรือไม่ลองฟังบางช่วงครับ เรื่อยๆเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาได้กลิ่นตอนไหน
คือ มันมาติดจมูกเรื่อยๆตอนเช้าผมออกกำลังกายมั่งหรือกลางคืนอย่างเนี้ย
ครับ
ผมอ่ะขี่มอไซค์
ครับ
อ้อมไปหลังไปดู
แล้ว
แล้วไปสังเกตกลิ่น
เจออะไรไหม
เจอกลิ่น
เจอกลิ่น
แล้วผมก็ไป ถาม
ครับ
พนักงาน
อืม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 
ขาย ผมว่าเนี่ยมีกลิ่นอะไรเลยเขาบอกเขาก็ไม่รู้
อืม
เขาบอกเขาก็ไม่รู้
อืม แล้วมันเริ่มรุนแรงขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆไหม
ใช่
อ๋อเหรอ
ทุกวันทุกวัน
ทุกวันทุกวันจนเราถึงขนาดจะอยู่ไม่ได้มีบ้างไหม
โห เอาอย่างนี้ ตอนเช้า6 โมงตื่นขึ้นมาเปิดประตูแม่งเจอกลิ่นอะไรอ่ะ
ครับ พรึบเลยฮะเหรอ พี่หลงผมกวนนิดหนึ่งลองอธิบายกลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นยังไงแสบจมูก
ต้อง
หืนไหมเลื่อนอะไรเงี้ยเลื่อนเป็นไง
เสร็จจมูก
อ๋อ
ถ่านหินเคยได้กลิ่นถ่านหิน
ครับครับ
แบบนั้น
อ๋อเหรอ
แล้วก็พลาสติกที่เราเผาอ่ะ
ที่ขึ้นป้ายเนี่ยพี่หลงประชดไหมก็ส่วนหนึ่งด้วยแหละ
ผมอยากขายด้วย
อ๋ออยากขายด้วยอยากขายจริงๆด้วย
ขายจริงๆมีคนโทรมาถาม
มีคนติดต่อมาซื้อไหม ทั้งที่เห็นป้ายเราเนี่ยนะ
เขาถามเขาแปลกใจว่าแถมกลิ่นคืออะไร
อ๋อแล้วเราตอบเขาตรงๆไหม
ตอบเลย ว่าแถมกลิ่นโรงงาน
เหรอแล้วเขาว่าไงอ่ะ
เขาบอกอ้าวเหรอ หนูว่าจะมาดูนะดูโครงการมาซื้อนะ
เออ
ผมบอกอ๋อเหรอคุณก็คิดให้ดีแล้วกัน
โอ้ตัวหน่วยงานราชการมาตอบกลับมาไหม
ตอบ
ว่า
ไม่เกินมาตรฐาน
เหมือนกันอย่างนี้เลยฮะเหรอ
ใช่ ไม่เกินมาตรฐานคือเราได้จดหมายมาจากโครงการ
อืม
ก๊อปปี้บอกว่า
อืม อุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมหรือ
โอเค
ทางผู้เกี่ยวข้องตอบกลับมาแล้ว
เขาตอบมาแบบนี้ ยังเก็บไว้ที่ตัวด้วยใช่ไหมฮะ
อยู่
นี่ครับนี่คือสิ่งที่พี่ท่านนี้แกเปิดใจผมให้ฟังคือ2ปีที่ผ่านมาอันนี้ต้องย้ำก่อนว่าโรงงานตั้งมาก่อนพื้นที่ชุมชนนะครับแต่มีปัญหาเรื่องผังเมืองชุมชนก็ไปอยู่ทีหลังอันนี้โฟกัสที่เราโฟกัสเนี่ยคือโฟกัสเรื่องของสารเคมีที่แกได้กลิ่นมาตลอดเฉพาะกลิ่นเนี่ย2ปีที่ผ่านมาได้มาตลอดเลยทุกวี่ทุกวันอยู่ในห้องน้ำตื่นเช้ามาก็ได้กลิ่นหมดรวมตัวกับเพื่อนบ้านไปฟ้องร้องไปร้องกับเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มีคำตอบอะไรคือปกติเหมือนเดิมเท่านั้น คำถามก็คือว่าไอ้กลิ่นเนี้ยมันเป็นสัญญาของอะไร มันเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นสัญญาณของอะไรกันแน่เมื่อวานนี้เรามีโอกาสคุยกับอาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ครั้งแต่ให้ดูข้อมูลชุดนี้ก่อน ที่กระเทาะข้อมูลชุดนี้ออกมาจะเห็นนะครับว่ามันมีส่วนประกอบทั้ง3อย่างได้ที่อยู่ในสายการผลิตนะ มันมีเพนเทนครับประมาณสัก 60-70 ตัน มันมีน้ำด้านล่างประมาณสัก300 ตันไอตัวสีแดงอันนี้น่าสนใจ ตัวสไตรินโมโนเมอร์ครับประมาณสัก 1,600 ตัน คุณผู้ชมจับจังหวะดีๆนะครับตัวสไตรินโมโนเมอร์เนี่ย มันไปเชื่อมโยงกับกลิ่นที่พี่เขาบอกหรือเปล่ามันใช่ไหมแล้วถ้าใช่เนี่ยมันสะท้อนอะไรว่ามันเกิดขึ้น2ปีที่ผ่านมาผมอยากให้ฟังข้อมูลวิเคราะห์ชุดนี้สำคัญมากๆจากอาจารย์ออสอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ซึ่งขอข้อมูลชุดนี้มาจากอาจารย์ออสน่ากังวลในจุดอื่นมากพอสมควรในพื้นที่ดังกล่าวตรงนั้นครับ
สไตรีนโมโนเมอร์ก็เป็นสารก่อมะเร็งไงสารก่อมะเร็งครับมีกลิ่นฉุนเหม็นฉุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาได้กลิ่นตลอดเวลาเลยก็คือมาจากตัวนี้มันรั่วให้มันรั่วมาแล้วมันรั่วมาก่อนแล้วแต่ว่ามันอาจจะรั่วในปริมาณที่น้อยสารตัวนี้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
จุดว่าไฟมันต่ำด้วยใน2คืนที่ผ่านมาเนี่ยก็แสดงว่ามันรั่วหนักพอรั่วหนักปุ๊บอุณหภูมิตอนกลางคืนอาจจะอยู่ราวๆใกล้ๆ30องศาเนี่ยอาจจะยังไม่ถึงแต่พออุณหภูมิร้อนขึ้นเนี่ย32องศาเซลเซียส
อืม
มันก็จะเกิดกลายเป็นไอเมื่อกลายเป็นไอเสร็จปุ๊บเจอประกายไฟหรือเจอความร้อนหรือเราเปิดสวิตช์ไฟแค่กดสวิตช์ปั๊บแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ระเบิดแล้วครับมันก็ลุกลามแล้วถ้าได้กลิ่นก็คือได้รับไปเรื่อยๆสารพวกนี้มันไม่มีผลฉับพลันนะครับมันจะเป็นผลระยะยาว
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นหมู่บ้านเนี่ยอยู่ติดกับระเบิดเวลา
ค่ะ อืม
แล้วไม่ใช่ระเบิดธรรมดาเป็นระเบิดปรมาณูด้วยนะครับ
นี่ครับคือสิ่งที่อาจารย์ออสบอกเนี่ยคือเหมือนกับมันออกมาเป็นเรื่อยๆเป็นไอมาเรื่อยๆ อาจารย์ออสใช้คำว่าจุดวาบเหมือนกับจุดวาบอุณหภูมิที่มันวาบขึ้นมาเนี่ย32 องศาไอ้เจ้าสารเนี่ยมันบึ้มเลยฮะมันเป็นแบบนี้เลยนะที่อาจารย์บอสบอกด้วยยังน่าห่วงกังวลและต้องตามต่อเรื่องนี้ในเรื่องของผังเมืองและการดูแลการตรวจจากกรมโรงงานอุตสาหกรรมเสียด้วยซ้ำจุดหนึ่งนอกเหนือจากที่เราต้องหาคำตอบเรื่องนั้นแล้วเนี่ยนะครับปฏิบัติการครั้งนี้เราสูญเสีย น้องวัย 19 ปี ซึ่งเข้าไปปฏิบัติภารกิจด้วยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยย้อนกลับไปดูว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นทั้งหมด 40 กว่าชั่วโมงเกือบๆ 48 ชั่วโมงเต็มพวกเขาเข้าไปเสี่ยงขนาดไหนปฏิบัติการทั้งหมดเป็นอย่างไรและสิ่งที่ควรที่ต้องจัดให้มากกว่านี้เนี่ยงบประมาณอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยควรถึงเวลาสักทีหรือไม่ติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ผ่านไปเกือบ 40 ชั่วโมงแล้วสำหรับการปรับแผนเข้าดับไฟเหตุระเบิดโรงงานย่านกิ่งแก้วสมุทรปราการที่ปะทุข้ามวันข้ามคืนเสียงระเบิดดังต่อเนื่องด้วยสภาพพื้นที่จุดเกิดเหตุเต็มไปด้วยสารเคมีซึ่งเป็นวัตถุไวไฟเชื้อเพลิงอย่างดีจึงเป็นอุปสรรคใหญ่ในการระงับเหตุอีกทั้งลมเปลี่ยนทิศและกลุ่มควันเต็มท้องฟ้าการควบคุมเพลิงต้องใช้โฟมดับไฟเป็นหลักเพื่อเปิดทางเข้าไปในจุดต้นเพลิงเพื่อปิดวาล์วท่ามกลางความร้อนและเสี่ยงการระเบิดซ้ำกระทั่งราวตี 4เจ้าหน้าที่ดับไฟได้สำเร็จแต่ยังคงฉีดน้ำเลี้ยงเพื่อลดอุณหภูมิแต่ทว่าจากนั้น2 ชั่วโมงกลับพบมีเสียงระเบิดก่อนเกิดการปะทุซ้ำอีกรอบเจ้าหน้าที่เข้าสกัดไฟอีกครั้งตลอดทั้งวันเหตุการณ์ดูเหมือนจะสงบแต่ไฟปะทุอีกครั้งเมื่อ 5 โมงเย็นที่ผ่านมาควันพวยพุ่งเต็มท้องฟ้าใช้เวลาระงับเหตุประมาณ2 ชั่วโมงพร้อมจัดกำลังเฝ้าระวังหวั่นปะทุซ้ำเมื่อเจาะลึกแผนปฏิบัติการพบว่าจุดสำคัญนั่นคือการปิดวาล์วถังสารเคมี3หัวซึ่งอยู่ในโรงงานโดยเลือกใช้โดรนบินสำรวจส่งภาพเหตุการณ์ทางอากาศแบบเรียลไทม์จนพบจุดสำคัญในการติดตั้งวาล์วก่อนส่งนักผจญเพลิง10 นายลุยเท้าเข้าพื้นที่ปิดวาล์วได้สำเร็จทำงานแข่งกับเวลาเพราะทุกนาทีคือความเสี่ยง
ถามว่ามันยากลำบากตอนเข้าไปมันมีความร้อนมีไฟไหมไม่มีแต่ถามว่าเราจะรู้ได้หรือไม่ว่าข้างในแท้ง มีอะไรอยู่มีความร้อนอยู่พร้อมที่จะระเบิดหรือไม่ ในใจของเราคิดอยู่ที่เข้าไปก็คือถ้าโชคร้ายก็คือบึ้มเดียวก็คือไม่เหลืออะไรแล้วก็ไม่รอดอะไรเพราะว่าไม่มีที่กำบังเลยก็คือเรามองแล้วอ่ะโอเคไฟมัน drop ลงผมก็เลยบอกว่าโอเคเอาระดับนี้ผมจะเข้าได้แล้ว ก็สั่งทีมบุกเลย
คงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกของปฏิบัติการควบคุมเพลิงใหญ่ที่ไม่เพียงนำมาซึ่งความเสียหายในทรัพย์สินแต่ยังสูญเสียชีวิตและในจำนวนนั้นยังเป็นนักผจญเพลิงที่ต้องปลีชีพขณะปฏิบัติหน้าที่และหนึ่งในอุปสรรคนั้นคืออุปกรณ์ที่ไม่ทันสมัยถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่ไทยต้องถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาเพื่อยกระดับนักผจญเพลิงให้มีศักยภาพรวมทั้งอุปกรณ์การระงับเหตุที่ทันสมัยเทียบเท่านานาประเทศอัญชุลีศิลปานวกุลเอาให้ชัดรายงาน
เนี่ยครับขอบคุณพิรุธอัญชุลีด้วยช่วงหน้าเราจะกลับมานะครับติดตามการเคลื่อนร่างของน้องพอสแหละครับหนึ่งในวีรบุรุษผู้เสียสละกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และรวมถึงเรื่องสำคัญครับ สายพันธุ์เดลต้า ดูเหมือนจะใกล้เร็ววันนี้ที่จะแผ่กระจายในพื้นที่กรุงเทพมหานครและประเทศไทยรวมถึงเคาะแล้วครับครม.วันนี้เคาะแล้ววัคซีนไฟเซอร์ 20 ล้านโดสมาเมื่อไหร่ติดตามช่วงหน้าครับ อย่าให้กลิ่นปากตามหลอนใส่แมสเมื่อไหร่ผมใช้ซอลส์ เอาให้ชัด ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ